สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ห้าวันกับการที่ไม่ได้ลงคลิปไม่ได้อัปเดตยอมเสียรายได้ส่วนนี้รู้ไหมว่าเพราะอะไรครับ เพราะงานอยากให้ออกมาดีถูกใจทุกคนนอนวันละ สองถึงสาม ชั่วโมงทุกวันหักโหมมากๆตื่นมาก็ได้วิ่งไปนู่นทำนี่เพื่อความคาดหวังของอาชีพของครอบครัวใหญ่ผม และความคาดหวังของทุกๆคน และสิ่งที่กลัวที่สุดเลยนะครับคือกลัวคนที่ไม่เข้าใจในสิ่งที่ผมทำโปรดมองไปนานๆโปรดรักพวกเราในแบบเป็นเรานะครับ วันนี้เกมแล้วไข้แตกพงศกรคนเก่งมาเด้อขวัญเอ้ยกลับมาซื่นมาบานคือเก่าเด้อนะ นกพงศกรเนี่ยก็เป็นคนทำงานอย่างตั้งใจเป็นคนที่ขยัน อดทนนะครับเพื่อ ผลงานของเขาให้สำเร็จนะครับแล้วเขาก็ไม่ได้คิดถึงแต่ตัวเองเนาะเขาคิดถึงคนรอบข้างด้วยนะการทำงานเนี่ยเขาทำงานเต็มที่ดูเหมือนเป็นคนใจร้อนนะครับนกพงศกร แต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็แบ่งปันทุกท่านนะแบ่งปันทุกคนแบ่งปันความสุขแล้วก็ เห็น แก่คนอื่นเป็นหลักนะครับแล้วก็ไม่เห็นแก่ตัวไม่เห็นแก่ตัวเองนะไม่เอาตัวเองเป็นที่ตั้งนะครับก็ใช้วิธีการแบบระดมความคิดกันให้งานออกมาดีนะครับไม่ได้เอาตัวเองเป็นหลักไม่ได้คิดว่าตัวเองต้องเก่งต้องเลิศหรูอยู่คนเดียวแต่ทุกคนเนี่ยคือส่วนร่วมคือครอบครัวนะ ที่บอกว่าเกมแล้วนั่นก็คือการทำงานหนักนะครับ มันเกิดขึ้นได้กับองค์กรใหญ่ๆนะที่เราบริหารงานใหญ่ๆลูกน้องเยอะเป็นธรรมดาครับค่อนข้างที่จะตามใจใครหลายคนนะครับต่างคนก็ต่างความคิด เราเอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่ก็คงเป็นไปไม่ได้เนาะเราก็ต้องอ่า ระดมความคิดกันแล้วก็เชื่อมั่นนะในผลงานที่ออกมา เราก็ต้องวิเคราะห์นะครับก็ต้องดูว่างานจะออกเป็นอย่างไรผลงานที่เราทำมันดีมากน้อยขนาดไหนแฟนคลับจะต้อนรับพวกเรายังไงงานจะออกมาดีหรือเปล่าก็ต้องดูให้ครบนะดูให้หมดด้วย ในช่วงนี้ก็ถือว่าศิลปะ วัฒนธรรมในภาคอีสานมาแรงนะครับเกี่ยวกับการ ออกงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นการถ่ายทอดในรูปแบบของหมอลำนะครับหรือเป็นงานโชว์ต่างๆนะครับออกอีเวนต์ต่างๆเนี่ยเขาก็จะใส่วัฒนธรรมไทยเข้าไปนะซึ่งหมอลำเสียงวิหคเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพ่อนกพงศกรที่ถ่ายทอดผลงานออกมาได้ดีมากๆแล้วเวลาพ่อจ๋าออกกับลูกจ๋าเนี่ยเฟรมตรงนี้คือถือว่าดีมากๆเลยครับทุกคนโฟกัสไปที่พ่อจ๋าลูกจ๋าแล้วก็ การร้องเพลงการเข้าพระเข้านางนะฮะแล้วก็การ ออกสู่เวทีนะครับบนแพลตฟอร์มถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับทุกคนต่างชอบแล้วก็บางคนยังไม่รู้จักนะพอมารู้จักเสียงวิหคปีที่ห้าเนี่ย ก็พูดต่อๆกันไปว่าเออพ่อลูกคู่นี้ดีมากๆเลยทำไมดีขนาดนี้ดีต่อใจมากๆน่าติดตามนะครับทุกคนก็ติดตามแล้วก็ทำให้เสียงวิหคเนี่ยมีชื่อเสียงมากขึ้นเรื่อยๆนะ ก็ต้องขอบคุณนะครับที่เป็นครอบครัวใหญ่แล้วก็สร้างผลงานดีๆอย่างนี้ให้พวกเราได้เห็นกัน ถึงแม้นกพงศกรจะเกมนะครับจะป่วยยังไงก็เป็นเรื่องธรรมชาติเรื่องธรรมดามากๆสำหรับคนทำงานหนักนะครับ แต่ก็เชื่อว่าเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นนะถ้าป่วยแล้วก็หายได้นะครับเป็นธรรมดาป่วยแล้วก็หายนะแล้วก็รักเนื้อรักษาตัวกันไปนะครับ รักเนื้อรักษาตัวให้ดีนะสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้น ถึงแม้เราจะป่วย แต่เราได้กำลังใจจากแฟนคลับนะครับได้กำลังใจจากมิตรรักแฟนเพลงที่เขา ให้การต้อนรับที่ดีในปีที่ห้านะเพราะว่าถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆกว่าปีที่แล้วสุดๆเลยนะครับเพราะว่าปีที่ห้าเนี่ยทั้งเรื่อง ผู้คนนะครับที่จับตามองนะแล้วก็เรื่องสื่อต่างๆนะครับที่กำลังจะเห็นความเคลื่อนไหวการเติบโตการพัฒนาการของหมอลำเสียงวิหคในปีนี้ ถือว่า ปังเป็นเลิศเลยนะฮะในเรื่องของแสงสีเสียงในเรื่องของ production นะครับ เรายอมใจเลยนะฮะนกพงศกรคงไม่เกมต่อไปอีกแล้วนะครับเพราะว่าได้กำลังใจดีๆขนาดนี้เราก็ภาวนานะครับภาวนาขอให้ พ่อนกของเราเนี่ยหายป่วยนะแล้วก็กลับมาสู้กันต่อไปเพื่อพี่น้องแฟนเพลงชาวหมอลำเสียงวิหคทุกๆท่านนะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ